สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับพี่เซตนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กับมันใน map dandysworld ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาเล่นเจ้าตัว จี จี หรือตัวนักสุ่มกาชานั่นเอง ก็เป็นตัวที่เปิดมาสุ่มกาชาก่อนได้ลูกอมสเตลเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็รอบแรกคือผมขอไอ้ลุยปั่นก่อนเลยนะ เพราะว่าไอตัวทางด้านของตัวจีจี้เนี่ย มันปั่นอยู่ที่ สาม ดาว เหมือนลูอีเป๊ะ แต่ที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือ skill check ห้า ดาวนั่นเองครับ ก็ถ้าเอาไอ้แว่นขยายมาเนี่ย จะปั่นโคตรจะไว เพราะมัน skill check ห้า ดาว เวลา skill check ห้า ดาวนะครับ โอกาสออก skill check มันก็จะบ่อยนะ มันก็จะแบบออกรัวๆเลยทำให้แบบ นั่นเลยนะ ยิ่งเราโอกาสออก skill check เยอะเท่าไหร่ ไอแว่นขยายเนี่ยของเสริมนะแว่นขยายก็จะทำงานได้มากเท่านั้น ซึ่งบอกก่อนเลย รอบที่นี้รอบนี้นะที่ผมเล่นในตัวจีจี้เนี่ย ผมเจอตี้ที่แบบเล่นโคตรเก่งอ่ะ นี่ผมพากแป๊บเดียวนี่ชั้นหนึ่งผ่านแล้วครับ โคตรจะไวเลย ประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยผ่านแล้วชั้นหนึ่งสุดยอด คือผมเจอตี้ที่เก่งมากอ่ะ เออเก่งเก่งมากๆเลยนะเอาจริง คือตี้นี่เก่งสุดๆ อันนี้คือ เออทุกคนดูแล้วกันความเร็วในการผ่านด่านแต่ละด่านของเขาอะและรอบนี้นะครับ ผมไปถึงชั้นที่บอกเลยว่าเป็นชั้นที่ผมไม่เคยไปถึงเลย มาดูกันว่ามันเป็นมันคือชั้นอะไร สูงสุดของผมคือสิบหกและรอบนี้ผมไปได้กี่ชั้นกัน มาดู เปิดมาในชั้นที่สองก็สุ่มของไปหนึ่งทีก็ได้แตรมาทำเพื่ออะไรวะผมไม่ได้เป็นสายล่อ ผมไม่ได้เป็นสายล่อนะครับ จะเอาแตรมาทำไมก่อน เอามาทำไม นั่นแหละ คือมันทำไมอ่ะ นั่นแหละ อ่ะ จับเวลาเลยนะครับ คือรอบนี้ผมพากยากมาก เพราะว่าแต่ละชั้นผ่านโคตรจะไวแบบไวมากๆอ่ะนี่เครื่องแรกเสร็จไปแล้ว คือตี้นี้นะครับ มีคนมีวีรีโมทถึงสองคนอยู่ด้วยกัน สองคนนะ สองคนมีวีรีโมทสุดยอดมาก สองคนมีวีรีโมทคนแรกโรเจอร์ คนที่สองป๊อปปี้ ผมว่าคนที่เล่นป๊อปปี้น่าจะเก็บ mastery quest ของป๊อปปี้แน่นอนเลย เพราะป๊อปปี้มันไม่ใช่ตัวที่น่าเล่นขนาดนั้นนะ เนี่ยไอตัวเนี้ย คนเนี้ยซื้อ skin มาด้วยซ้ำไป ผมว่านะ ถ้าที่เขาเล่นป๊อปปี้ ไม่รู้เขาเล่นเอาสนุกหรือว่าทำ mastery quest แต่ผมว่าโอกาสทำ mastery quest สูงมากอะทุกคนดูนะ เดี๋ยว cooldown มันยังมันใกล้เสร็จแล้วไงเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่ง อ่าดูนะ สาม สอง หนึ่ง ซุ่ม ปามปามแตรสองอันกดเลย ปามปาม แบบกดแตรสองอันติดต่อกันโคตรจะ ไม่ค่อยมีนะ แล้วสุ่มในชั้นที่สองได้แตรสองอันน่ะโคตรจะเกลือเลย และแต่การ์ดไม่เกลือตามครับ เทคซาวีมา เทคซาวีนะครับ มันเป็นการ์ดที่แบบทำให้เราปั่นไวขึ้นห้าวินาที นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โคตรจะ โอ พี นั่นเอง แต่เทคซาวีมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การ์ดที่มันจะออกมาให้เราง่ายๆตอนช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าช่วงต้นเกมมันออกมาแล้วแล้วคุณไม่เลือกแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้เลือก มันจะแทบมันจะไม่ออกเลย นอกจากคุณเล่นไปถึงชั้นสามสิบเก้าอ่ะ คือชั้นที่สามสิบเก้านะครับ การ์ดของทางเกมจะหมดแล้วไม่มีให้เลือกอีกแล้วหลังจากชั้นที่สามสิบเก้านะครับ นั่นแหละคือการ์ดอ่ะ มันหมดเลยอ่ะ เออ มันหมดไปแล้ว นั่นแหละ ก็ตัวจีจี้อ่ะ เป็นตัวที่แบบผมชอบมาก เป็น อาร์ เอ็น จี มันสุ่มของจากทั้งเกมมาให้ แค่รอ cooldown แค่แปดสิบวินาทีเท่านั้น แค่แปดสิบวินาทีเท่านั้นครับ แล้วมันก็จะสุ่มของของทั้งเกมเลย แบบทั้งเกมจริงๆนะ คือแบบคุณอยากได้ bandage อยากได้ med kit ก็มีโอกาสได้ครับ แต่แค่ ดวงคุณจะได้หรือเปล่า นั่นแหละ เนี่ยพูดพากมาเนี่ยถึงชั้นสี่แล้วเนี่ย โอ้โห ถึงชั้นสี่แล้วพากมา ตอนนี้ผม เจอ bandage เอ้ย med kit ขายก็รู้สึกแย่มาก เพราะว่าแบบไม่มี med kit อะ ทำไงได้วะไม่มี med kit เอ๊ะอะไรไม่มี med kit มี med kit ขายแต่ผมไม่มีเทปเออ ไม่มีเทปคอโคตรเสียดายอ่ะ เสียดายมาก นะครับ โคตรเสียดายเลย อันนี้คือพากมาประมาณห้านาทีมาถึงชั้นสี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลย ตัดแค่แบบไม่กี่วินะครับ ถึงชั้นสี่แล้วเนี่ย คือตีนี่ไปโคตรไวอะทุกคนดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไม่เร่ง speed จะดูแล้วกันว่าไปไวขนาดไหน เนี่ยผ่านแล้วเออใช้เวลาในชั้นนี้แค่แบบหนึ่งนาทีสามสิบสองวิจุดแปดเอง โคตรจะไว เวลาโซโล่คือสี่นาทีกว่าๆบางทีก็ห้า เวลาเล่นกันสองคนกับคุณสกายบาง คือไม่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 ขนาดนี้อันนี้มันหนึ่งนาที เวลาผมเล่นแบบอ่ะไปดูคลิปเก่าๆผมได้เลย เวลาผมเล่นกับตี้หลายๆคนแปดคนอะผ่านเวลานี้ไหมไม่ ผ่านแบบบางทีห้าหกนาทีก็เป็น นะครับ คือ ผ่านโคตรจะไวแบบไวจริง ๆ อันนี้ไวจริง แต่ว่าทางด้านของ ลูกโป่ง ได้ตายไปแล้ว นะครับ แล้ว ผมสุ่มกาชาได้แบบ ผมสุ่มของได้นาฬิกา ซึ่งเป็นภาระซะด้วย อะไฟดับ ไฟดับ นะครับ นี่แหละคือไฟดับชั้นห้าเลยเหรอพี่ไม่เกรงใจกันเลย กดนาฬิกาปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูหลอด skill check ดิ ผมก็เลยแบบ อืม โคตรจะใหญ่เลยหลอดอะหลอดใหญ่มากนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็สุ่มของอา speed candy speed candy เออหรืออะไร หรืออะไรก่อน speed candy คือของในรอบนี้ของผมอะผมแทบไม่ได้เก็บจากพื้นเลยนะ ผมเก็บจากพื้นแค่อันเดียวคือไอ้กระป๋องโคล่า นั่นแหละ ผมเก็บแค่อันเนี้ย ส่วนที่เหลือคือสุ่ม สุ่มหมดเลย อันนี้เรื่องจริงคือสุ่มหมดเลย ในคลิปเป็นหลักฐาน ไม่เก็บจากพื้นเลย ยกเว้นกระป๋องโคล่าอันเดียว คือของที่ผมเก็บจากพื้นคือกระป๋องโคล่าอันเดียวเนี่ย แล้วก็ น้ำหมึก แล้วก็เทปแค่เนี้ย แค่เนี้ยจริง ๆ อ่ะ โอ้โห ไอจีจี้นี่บอกเลยมันตัวที่โคตรจะเก่งนะครับ เออแล้วบางคนจะคิดว่า เฮ้ยพี่ พี่ขี้เกียจไหมเนี่ยมายืนตรงเนี้ยทำไมไม่ช่วยคนอื่นปั่นอะเพราะว่าผมเห็นนะครับว่าโรเจอร์เขาได้ปั่นอยู่นั่นเอง ผมก็เลยไม่ปั่น แล้วผมก็ลองใช้ไอ้หัวของจีจี้นี่ส่องดู สรุปมองทะลุเลยกำลังจะออกไปส่องแบบไกลๆ ลิฟต์เปิดซะงั้น วิ่งเข้าเลย โคตรจะเจ๋ง โคตรไวอะตีเนี่ย คือแทบไม่ต้องตัดอะแค่ภาคอย่างเดียวคลิปก็ไม่ได้ยาวเกินไปแล้วอะคิดดูดิ <sighs> ตีนี่เล่นโคตรเก่งนะครับ แล้ว bandage มาขาย เสียสละ speed candy แล้วก็วิ่งแววหลังจากนั้นคัมภีร์ก็ ไอ้ลูกอมหิมะเนี่ยทิ้งไปเถอะวิ่งเลยได้ speed ตั้งสองอันนะครับวิเดินอย่างเดียวนะ เดินเหมือนวิ่งอะตอนเนี้ยเดินเหมือนวิ่งอะนั่นแหละโคตรเจ๋งนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าแบบ เฮ้ย buff speed นี้มันจะอยู่ถึงตอนลิฟต์เปิดไหมนะ อ้าว พอลิฟต์จะเปิดแล้วอีกสองวินาทีมันหาย โคตรอ่าเออเสียดายมาก ของบนพื้นผมก็เก็บแค่แคปซูลเนี่ยเห็นไหมเก็บแค่แคปซูลเทปก็ไม่ได้เก็บด้วยซ้ำอ่ะเพื่อนเก็บไปหมดอ่ะเฮ้แล้วผมก็สุ่มของแล้วก็ได้แบบ ลูกอม stamina ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับที่เราแบบใช้ stamina เยอะๆในการหลบหนีจาก Twisted แล้วพอเราแอบได้เราเดินเราต้องเดินใช่ไหมเรารีบกินลูกอม stamina ด่วนนะครับเผื่อ Twisted มันเหลี่ยม และหันกลับมาแล้วเราจะไม่มี stamina พอในการหนี เพราะฉะนั้นแนะนำให้มีลูกอม stamina ติดตัวไว้อย่างน้อยหนึ่งอันอย่างน้อยหนึ่งเม็ดนะครับ เป็นอะไรที่ดีมาก คือแบบเชลลี่ปั่นเครื่องเองเลยเครื่องที่เครื่องที่ห้าในเครื่องสุดท้ายอ่ะคือแบบอืม นี่ผ่านโคตรจะไวไวจะจัด ไวสุดๆไปเลย นะ โคตรไวอ่ะ รู้สึกดีมาก รู้สึกดีจัดจัดเป็นอะไรที่โอเคโอ โอเคสุดๆอ่ะ คือ ผมไม่เคยเจอ อันนี้คือผมไม่เคยเจอตี้ที่ผ่านกันไวขนาดนี้มาก่อน นี่คือตี้ professional ชัดๆเลย แบบขนาดไปตี้ professional ยังจะเลือกการ์ดนี้อีกดู ดูสภาพมัน ดูไอ้การ์ดเนี่ยมันเขียนว่า การ์ดนี้จะช่วยลดโอกาสไฟดับ แต่ความจริง เพิ่มโอกาสไฟดับ มันเพิ่มมาถึง ถึง ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยด้วยกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ มันบ้าไปแล้ว โคตรจะเยอะเลย คือเอาง่ายๆ บางคนจะบอกแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เองพี่ แต่โอกาสไฟดับมันตันที่ ยี่สิบห้า นะ แล้วมันไปช่วยอีก หนึ่งจุดห้า เพื่ออะไรอ่ะ คือยังไงมันก็เขียนว่าลด แต่มันเพิ่มทำให้แบบคนส่วนใหญ่นะ ที่เลือกการ์ดนั่นน่ะทำไมเขาถึงงงว่าแบบทำไมมันเป็นอาถรรพ์หรืออะไรวะทำไมพอเลือกการลดโอกาสไฟดับแล้วชั้นหน้าไฟดับ ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เพราะอย่างนี้แหละ นั่นแหละ แต่มีการ์ดที่หนักกว่านั้น spark plug spark plug หรือการ์ดเพิ่มแสงสว่างให้ตัวเราตอนชั้นไฟดับ อันนี้คือมันเพิ่มแสงสว่างจริง แต่ถ้าเราเลือกการ์ดนี้ เรามันเพิ่มแสงสว่างให้เราตอนไฟดับ และ เพิ่มโอกาสเกิดไฟดับ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้หนักมาก สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่การลดโอกาสไฟดับมันเหลี่ยมกว่าไง นั่นแหละมันเหลี่ยมกว่า อันนี้ขนาดมีหกเครื่องนะ หกเครื่อง ถ้าโซโล่ผมว่าไม่ใช่สี่นาที คือนั่นแหละ แล้วก็สุ่มของใหม่ ให้ลูกอมปั่นไว ลูกอมปั่นไว สุดยอดมาก ผมก็โดนบล็อกเด่นไล่ไปแล้วก็เออวิ่งเข้าลิฟต์ผ่านมาประมาณสามนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับ ก็จบแล้วนะโคตรไว ไวแบบไวมากๆ อันนี้คือไม่รู้จะพูดทำอะไรคำว่าอะไรนอกจากคำว่าไว ไม่เคยเจอตี้ไหนที่แบบปั่นกันไวขนาดนี้มาก่อน อันนี้เหลือไม่กี่คนแล้วนะ ดูดิ เหลือประมาณหกคนอะไม่เยอะอยู่ดีแหละวะนั่นแหละ และไอ้ bandage ตรงเนี้ยเผื่อบางคนดูไม่ทันว่า เฮ้ยพี่สุ่มได้เหรอ ไม่ใช่ครับ ได้จากแดนร้านแดดดี้ช็อป อันนี้คือพูดไปเรื่อยเลยเนี่ย มันมาถึงชั้นแปดแล้วเนี่ย โอ้โห พูดไปเรื่อยมาสิบสามนาทีมาถึงชั้นแปดเฉยเลยงงมากตอนเนี้ย อ่ะ ถึงเวลาเหมือนการพากย์ คือตอนแรก คือคลิปนี้พากย์ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เปิดมาชั้นที่แปดพร้อมกับร้านอาชั้นร้านอาหารอีกแล้ว แล้วก็ปั่นเครื่องแรกกันเลยป๊าบกดใช้ลูกอมหลังจากนั้นกด skill check ต่อแต่ไม่ได้สีทองก็รู้สึกแย่นิดนึง หลังจากนั้น skill สุ่มของมากดสีเงินอีกแล้ว แล้วก็สุ่มของไป Stealth Candy เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร ของที่ผมอยากได้คือพวกวาวนะครับ พวกวาว พวกระเบิดควันวาวอะไรแบบเนี้ย มันจะปุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของที่ดีมาก bandage หรือว่า med kit อะไรพวกเนี้ยเป็นของดีดีบล็อกโออะไรแบบนั้นมัน ไม่ออกมาให้ผมเลยแปดชั้นแล้วแปดชั้นแล้วไม่มีอะไรที่ผมต้องการออกมาให้สักชิ้นเดียวเฮ้ยโคตรจะแย่ main ก็ไม่เจอเลยนะ นี่มาถึงชั้นแปดแล้ว main character สักตัวก็ยังไม่มี สักตัวก็ยังไม่มี ตัวเดียวอ่ะ ยังไม่มีสุดยอดมาก รู้สึกแย่ นะ นั่นแหละคือ ภาคมาแป๊บเดียวจริงๆ แล้วดูเครื่องข้างบน ห้าทับหก สุดยอดมาก มันไวอะไรขนาดนี้วะ โอ้โห คือผมไม่เคยเจอตี้ไหนที่ไวขนาดนี้มาก่อน แล้วพูดซ้ำพูดสร้างเนี่ยเพราะอะไรล่ะมันไม่รู้จะ นั่นแหละ พากยากมากเลยคลิปวิดีโอนี้ คือคลิปปกติมัน โอ้โห นี่แหละรอบของดีรอบแรก นี่ครับ สาย jumper jumper cable jumper cable เป็นของที่จะช่วยให้น้ำหมึกเพิ่มขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้ ประมาณ สามสิบห้าหรือสี่สิบห้านี่แหละ ใช่ประมาณสามสิบห้าครับ ใช่สามสิบห้า ประมาณสามสิบห้า เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับปาแจแหละ นะ และรอบนี้เหลือกันห้าคนสุดท้าย ลดมาหนึ่งคน และเจอการ์ดสปาร์คบัก สปาร์คบักนะครับ โอกาสไฟดับตอนนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูกัน มาจากการสปาร์คบักเลือกจากกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมให้ดูแล้วนะเมื่อกี้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ สิบห้าจุดห้าครับ ฮะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า อ้าว ทำไมรอบแรกที่ผมดูมันเพิ่มขึ้นสอง แล้วรอบนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เอาแปลกๆแล้ว อันนี้มันแปลกๆของแท้แล้วเนี่ย หรือว่าแต่ละรอบมันเพิ่มไม่เหมือนกันวะ น่าจะใช่นะครับ เออ ตอนแรกเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นจ่าๆรอบนี้ หนึ่งจุดห้า อะไร อะไร อะไรวะ อะไร โคตรแย่เลย นั่นแหละ แต่นี่ชั้นเก้าแล้ว main character ก็ไม่มี main character ยังไม่มีเลยชั้นเก้าคิดดูแล้วกันทุกคน คือ อืม นั่นแหละนะ คือทำไมอะปกติมันควรจะมีแล้วนะไอ main character ชั้นเก้าตัดไปตอนที่เจอ main character เลยแล้วกันทนไม่ไหวแล้ว พากยากซะเหลือเกิน เปิดมากับร้านแดนดี้ตอนชั้นสิบสี่มีวาวขายแล้วในที่สุด อยากสุ่มได้เองมากกว่าเลยซ้ำนะแต่แดนดี้ก็ขอบคุณมาก ตามนั้นแหละครับ ก็ผมตัดมา คือระหว่างนี้ระหว่างจากตั้งจากชั้นเมื่อกี้มาถึงชั้นสิบสี่เนี่ย ไม่เจอ main สักกระตัวเดียว แต่ชั้นสิบสี่ไม่รู้เจอ main ไหมจำไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อน เจอไหมวะ เจอไหมวะ น่าจะไม่ ก็ปัดเหมือนเดิม เปิดมาที่ชั้นสิบห้ากับ ลาเออชั้นอีเวนต์อีกแล้ว กับเพเบิลนั่นเองในที่สุด main character ตัวแรก ตัวแรกจริงๆ แต่ว่าแคปซูลของฉันเนี่ยไม่ โคตรเยอะนะครับ เลยหาแคปซูลเพเบิลไม่เจอนั่นเอง ก็ research ไปได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น นะครับ ก็มาดูกันว่า ชั้นนี้ผมจะเป็นสภาพไหนน่ะ ไอ้โรเจอร์ใช้ jumper cable เอ้ยไม่ใช่ ใช้ Wii Remote เดี๋ยวนะ นั่นแหละ ใช้ Wii Remote ไปแล้วหนึ่งตัว เอ้ยหนึ่งคนอ่ะแล้วโดนกัดไปแล้วหนึ่งที คือรอบนี้เป็นอะไรที่เจียนตายสุดๆเลยแบบเจียนตายของแท้นะครับ เก็บแคปซูลอันแรกบล็อกเทนอาร์ และโดนตัวอะไรไล่ ตัวอะไรไล่ หันกลับไปดูปึ๊บเอกสาร เอกสารโดนตัวอะไรไล่ ตัวอะไรไล่ ตัวอะไรไล่วะ หันกลับไปดูปึ๊บบล็อกเทน ก็เก็บแคปซูลหวังว่าจะเป็นเพเบิลแต่ออกเอกสารสุดยอด โอ้โห ผมไม่ปั่นเครื่องรอบนี้ไม่ปั่น บอกเลยไม่ปั่น ผมจะหา แคปซูลก่อน คือผมจะต้องหาแคปซูลให้ได้ สุ่มปุ๊บ jumper cable โอ้โห แคปซูล แล้วหมามันเห็นหมาเห็นเอกสารอู้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โคตรจะเสียว เสียววูบวาบเลย ก็เลยวิ่งออกไปหาแคปซูลกันต่อ แต่เหมือนเพื่อนจะปั่นเครื่องเกือบจะเสร็จแล้วอ่ะ จะเสร็จกันแล้ว ผมยังหาแคปซูลเพเบิลไม่เจอสักอันนึง คนนี้คือ นั่นแหละแล้วผมก็ใจดีไง คนใจดีครับ อืม ไปขอให้เพื่อน ปล่อยให้แล้วก็ใช้ jumper cable เสร็จไปอีกหนึ่ง เพื่ออะไรวะ ยังไม่ได้ แคปซูลเพเบิลสักอันหนึ่งอะแต่ก็อยากผ่านชั้นนี้ไวๆนะ เพราะไอ้เพเบิลนี่มันแบบโคตรจะกวน กวนของแท้เลยเนี่ย อันนี้ของแท้จริง แล้วผมก็หาไอ้แคปซูลเพเบิลไม่เจอจริงๆนะเอาจริง คือไม่เจอจริงๆเว้ย และสุดท้ายครับ มีคนล่อเพเบิลเข้ามา แล้วก็โดนเพเบิลกัดไปหนึ่งที มาถึงฉากนี้ อยู่ๆ เอกสารเดินเข้ามาตีเพราะผมกระตุกอยู่ กระตุกเสร็จ อ่ะเพเบิลเข้ามากัดต่อ ฟืบเข้าไป เอกสารเกือบตี เกือบไปแล้ว วิ่งแบบ boost speed สุดๆอ่ะ คือ speed สูงสุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ตัวอะไรเห็นก็ไม่รู้แอบแป๊บ เกือบไปแล้ว เกือบตาย เกือบตายของแท้แล้วลิฟต์เปิด ด้วยความที่ผมมีกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ผมก็เลย boost speed boost speed วิ่ง วิ่ง เอาติดของแต่เพโบมันตีคนไปแล้วทำให้ผมรอดนะครับ ถือเป็นอะไรที่ โคตรจะโล่ง ถ้าเมื่อกี้ไอ้โรเจอร์มันไม่โดนเพเบิลตีคือผมตายแล้วก็ ดูมันขายของ ขายของบล็อกโอ บล็อกโอ บล็อกโอเลยนะเอาจริงบล็อกโอสามรอบแล้วนะพูดซ้ำเพื่อ บล็อกโอสามรอบแล้วเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะฮะฮะฮะบล็อกโอสามรอบ ได้บล็อกโอมาเป็นอะไรที่ดีมากตอนนี้คือผมมีของ rare ถึงสองชิ้นในกระเป๋าบล็อกโอแล้วก็วาว แล้วมาดูกันว่าของที่ผมสุ่มได้ในรอบนี้จะเป็นอะไร ผมหวัง med kit กับ bandage ปึ๊บ bandage ออกมาสุดยอดสุดๆฮ่าฮ่า ดวงดีสุดๆดวงดีตั้งแต่ชั้นสิบสี่ สิบสี่แล้ว ชั้นสิบสี่ขึ้นไปคือดวงดีมากสิบสี่ ไอแดนดี้ขายวาว สิบสี่ไม่เจออะไรเลย พอไปสิบห้า สิบห้าเจออะไรครับอืมโดนกลับไปหนึ่งทีสิบห้าเจอ main character นะครับสิบห้าเจอ main character เสร็จอะไรครับ พอชั้นสิบหก สุ่มได้ ไอแดนดี้ขายบล็อกโอครับบล็อกโอเสร็จอะไรครับต่อครับสุ่มของและ bandage ที่ต้องการครับสุดยอดสุดๆดวงดี แต่ฉันเนี่ยคือข้อจะทรหดนะบอกเลย ทรหดมากฉันเนี่ยเมื่อกี้ คือแบบ bandage มาถ้าไม่มี bandage นะตายแล้วนะครับเป็นอะไรที่ โคตรเศร้า ชั้นนี้ทรหดสุดๆอะผมให้ดูเต็มเปี่ยมเลยแล้วกัน โคตรจะเสียวแต่รอดมาได้สุดยอดมากเลยถ้าอ่าแล้วสุ่มของอะสุดยอดสุดๆนาฬิกาภาระ ตั้งชื่อใหม่นาฬิกาภาระ และก็ได้การ ปราบปรามกับการสุ่มของผมเลือกสุ่มของบอกว่าผมพูดตอนนั้นเลยว่าแบบเชื่อมั่นใน อาร์ เอ็น จี สิเพื่อนเชื่อมั่นใน อาร์ เอ็น จี สิเพื่อนอ้าว แบบเป็น จี จี แล้วใจยัง อาร์ เอ็น จี อีกอะ ใจยังเชื่อมั่นใน อาร์ เอ็น จี นะครับเชื่อมั่นในดวง แต่เพื่อนไม่เชื่อมั่นตามไง ก็เปิดมาชั้นสิบเจ็ด พบกับ สิ่งนี้ครับ ตายอีกแล้ว ผมมาตายชั้นสิบเจ็ดนั่นเอง คือชั้นสูงสุดที่ผมไปได้คือสิบหก เออ ผมข้าม ผมก้าวข้ามสสถิติมาได้แล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเกมยังเขียนสถิติผมเป็นสิบหกอยู่ดีอะโคตรเศร้า โคตรเศร้า แต่ทำไมผมต้องตายชั้นสิบเจ็ดอะ อีกสามชั้นอะเจอแบสซี่การันตี อ้าโคตรจะเสียใจเลยบอกเลยโคตรจะเสียใจเลยครับ เสียใจสุดๆ อันนี้เรื่องจริง ผมก็เลยซื้อ speed shoot ไป อืม เอาไว้ใช้สำหรับกรุ๊ปนั่นเอง อืม ประมาณนั้นครับ ก็สำหรับคลิปเดียวนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่า คลิปนี้ตัดต่อยากครับ